ครับตอนนี้อุดหนุนเป็นหนึ่งชุดนะครับ
นี่ได้แล้วเจ้า เอฟ ซี ทิพวรรณ จันทร์สวยจะใส่ นี่งามขนาดเนี้ยอันเนี้ยนะ สวยกับเจ้า เนี่ย อันนี้นี่ใช้เวลาต่อกี่วันเจ้า
หนึ่งอาทิตย์กว่าค่ะ สิบวัน
หนึ่งอาทิตย์
อาทิตย์กว่าเลย
อาทิตย์กว่าเป็นเฮากับปุ่นน่ะเป็นสิบวันปุ่นน่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
กว่าจะได้ชุดนี้โอ้นะเจ้าเนาะปัจเจสเล็กสน้อย
ใช่ใช่
อันนี้เป็นผ้าทอมือ
ค่ะทอมือหมดเยี่ยมมือหมดเลย
ทอมือเจ้าอันนี้ตกสีก่อน
ไม่สีไม่โตค่ะ
เอาสีบะตกสีบะตก
ค่ะ
สีบะซีดนะเจ้าเนาะอันนี้นะเจ้าเนาะถ้าพี่น้องมาแอวนะเจ้าบ้านปงกุมตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดของเฮาเนี่ยจะมีพี่น้องชนเผ่าชาติพันธุ์ อันนี้เป็นว่ากะเหรี่ยงคอยาวนะ
ค่ะ
ครับ
เจ้าเนาะเนี่ย
ค่ะ
อ่าอุดหนุนกันได้ทิพวรรณ จันทร์สวยมาอุดหนุนพี่น้องของเฮาหนึ่งชุดละเจ้า สวยสวยขอบคุณนะเจ้าสวัสดีเจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาแต่แตะหัดแต่แตะ
<laughs> ดึงแหงๆเลยครับ
เอาแห้งๆเลย
เออ
<laughs>
อนุญาตละ
นี่เจ้า เอฟซี
ไอ้ขวัญอนุญาตละ
อยากมาถ่ายนะเจ้าเนาะมาดูบรรยากาศนะเจ้าเนาะมาถ่ายรูปโดยมาอุดหนุนแล้วก็มาแอลพอชาติพันธุ์ของพี่น้องกะเหรี่ยงคอยาว มีเจ็ดชาติพันธุ์ที่ข้างในนี่นะเจ้าเนาะยาวไปถึงคุณนะเจ้าอ่าสี่ห้าสิบกว่าหลังคาเรือนนะเจ้านี่มาพอนี่เจ้าเนาะเนี่ยเขาก็ใส่ได้เลยพี่น้องเฮานี่ ปากันมาแอลพอบรรยากาศตัว นี่นะเจ้ามีการสาธิตนะเจ้าเนาะจะใส่คอก็ได้นะเจ้า มีนางแบบนะเจ้าเนาะนี่นางแบบนะเจ้า อ่า ช่างคำล่านะเจ้าเนาะนี่เป็นช่างเสริมสวยเนอะเปิ้นมาเป็นนางแบบนะเจ้าเนาะใส่คอนะเจ้าจะสั้นจะยาวก็พอเลยนี่
ก้มหัวมาได้แล้วเจ้า
ฮะ
ได้แล้วค่ะ
ยังไงว่าก้มมาได้เอาแม่คุณนาย
ตายอยู่ตรงตึงนะกะ
จิกี้ว่าคือสวย นี่สวยขนาดเลย
อย่างโทรศัพท์
เอาละซอหาโทรศัพท์ละเอาหือ
เอาน้องมาถ่ายรูปด้วยพี่
สวย
เอาไปสวยถ่ายคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวสวยได้ นี่แหละเดี๋ยว
โอ้ยจะมาแกล้งกันก้า
มาได้แกล้ง อันนี้แหละจะลงโซเชียลหันทั่วโลกเลยว่าเนี่ย อ่าบ้านปงกุมตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดเฮามีของดีอ่าเนี่ยมีพี่น้องชาติพันธุ์นะเจ้าเนาะพี่น้องกะเหรี่ยงคอยาวนี่มาให้เขาถ่ายรูปก็ได้ มาอุดหนุนสินค้าก็ได้ แม่คุณนายผู้กองเปิ้นก็มานี่นะเจ้าเนาะ
มันเป็นกำลังใจตัวเนอร์
เอ อนะเจ้ามาเป็นกำลังใจมาแอวมาพอมาอุดหนุนน้องๆนะเจ้าเนาะมาถ่ายรูปกันเจ้าอีนะเจ้า เอเล่ นี่หันก็เจ้า เอฟ ซี นี่นะนางแบบนี่นะเจ้าเนาะสวยชุดสวยเลย เนี่ยจะมาเวลาไหนก็ได้นะเจ้าเนาะโอ้โห นะเจ้าบ้านปงกุมของเฮานะเจ้าเนาะมาแอวพอวัฒนธรรมนะเจ้าพี่น้องชาติพันธุ์เจ็ดชาติพันธุ์นะเจ้านี่ ชุดสีแดง สวย สวยทั้งร้านเลยนี่แม่นมดยาวปุ่นนะเจ้าเนาะ โอ้โห นี่จะมาแอวบ่อยๆละเจ้าเอาละ แปลงล่างละเจ้าแม่เลี้ยงลาแปลงล่างแล้วไว้ เดี๋ยวจะเป็นที่ของทิพวรรณ จันทร์สวยจะใส่ต่อเจ้า